เราข้ามไปพม่าหน่อยนะครับ อีกไม่นานพม่าจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในปี สองพันสิบห้า ทำให้พม่าเปิดรับนักลงทุนต่างชาติ เพิ่มความสามารถและก็เงินทุนในการพัฒนาประเทศ ถือเป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนไทยที่สนใจจะเข้าไปลงทุนพม่าในช่วงนี้นะครับ คุณโสธิดาโชติวิจิตรเดินทางเข้าไปที่นั่นไปดูวิธีการเข้าไปลงทุนในพม่าเบื้องต้นกับสิ่งที่ต้องรู้สามส่วนครับ
ที่เห็นเงินจาร์ดกองจำนวนมากนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าที่นี่คือธนาคารเอกชนแห่งหนึ่ง ในเมืองย่างกุ้งประเทศพม่าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครคิดจะมาลงทุนที่นี่ก็จะต้องรู้จักกับขั้นตอน แล้วก็กติกาทางการเงินของที่นี่ด้วยค่ะ แม้จะเห็นมีคนพม่าเข้ามาทำธุรกรรมการเงินมากมายที่ธนาคารแห่งนี้ แต่ผู้จัดการธนาคารบอกว่ามีประชาชนพม่าเพียงร้อยละสิบเท่านั้น ที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคาร เพราะการฝากเงินสดจะต้องเสียค่าธรรมเนียมฝากถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งปริมาณเงินจาร์ดที่มากขนาด สามสิบ บาทเท่ากับ หนึ่งพัน จาร์ดทำให้เวลาฝากเงินต้องใช้ทั้งคนและเครื่องนับกันทั้งวัน เรื่องนี้จึงนำไปสู่ประเด็นหลักที่นักลงทุนต้องรู้ข้อแรกคือการทำธุรกิจในพม่าส่วนใหญ่เป็นเงินสดเท่านั้น ไม่มีเครดิต ไม่มีการผ่อน และไม่อนุญาตให้คนต่างชาติเปิดบัญชีออมทรัพย์ที่นี่ได้ ส่วนเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างชาติ ประเทศพม่ารับแลกอย่างเป็นทางการเพียง สาม สกุลเท่านั้น คือ ยู เอส ดอลลาร์ สิงคโปร์ดอลลาร์ และเงินยูโร ดังนั้นถ้าคิดจะถือเงินบาทมาแลกที่นี่ ก็มีทางเลือกเดียวคือตลาดมืด การทำธุรกรรมทางการเงินที่ง่ายที่สุดสำหรับคนไทย คือทำผ่านธนาคารตัวแทนจากประเทศไทยที่มีทั้งหมด สี่ แห่งมาเปิดเป็นตัวแทน หรือเรปในพม่า และแม้ว่าธนาคารจากไทยจะยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดสาขาเป็นบรานช์หรือหมายความว่ายังไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินโดยตรงกับลูกค้าที่นี่ได้ แต่ตัวแทนธนาคารไทยนี่เองที่เป็นกุญแจหลักทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารท้องถิ่นของพม่าแทนลูกค้าจากไทย และแม้จะดูยุ่งยากอยู่บ้าง แต่ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสธนาคารไทยพาณิชย์ ผู้ควบคุมให้คำปรึกษานักลงทุนนับสองหมื่นราย
นั้น มาให้ความรู้กับลูกค้าของเราเนี่ยนะฮะ
ก็ยืนยันว่า
ก็ทุกท่านพูดเป็น
ขณะนี้คือโอกาสทองที่คนไทยจะมาลงทุนที่พม่า
ก็เราได้จัดงานสัมมนานะครับโดยเชิญผู้ที่มีความรู้ประเทศพม่าเพิ่งเปิดประเทศนะครับทุกอย่างเนี่ยก็เป็นของใหม่สำหรับเขา เพราะฉะนั้นคือเราก็มองว่าการที่พม่าเปิดประเทศเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่นักธุรกิจไทยสามารถขยายสินค้า แล้วก็เป็นการเพิ่มให้ขนาดของตลาดเนี่ยนอกเหนือจากตลาดในประเทศไทยเนี่ยได้ใหญ่ขึ้นของชาวพม่าเนี่ยเขาก็มองว่าสินค้า Made in Thailand นี่ถือว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ที่ที่มีคุณภาพต้องบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นโอกาสของนักธุรกิจไทยที่จะเข้ามาทำธุรกิจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมาแล้วจะประสบความสำเร็จนะฮะก็ต้องเรียนรู้ว่ามีวัฒนธรรมอะไร มีข้อจำกัดอะไรนะฮะมีข้อกฎหมายอะไรนะครับ
ส่วนที่สองที่นักลงทุนต้องมี คือการหานักกฎหมายเพื่อเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินธุรกิจ เนื่องจากที่นี่ยังไม่มีกฎหมายการลงทุนที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการมากนัก รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ซึ่งนักลงทุนสามารถหานักกฎหมายไทยในพม่าเพื่อมาช่วยเหลือเรื่องการทำธุรกิจได้ ส่วนที่ สาม คือเรื่องของการจดทะเบียนบริษัทที่ต้องไปที่อาคาร One Stop Service for Investment ในย่างกุ้ง เพื่อจดทะเบียนแบบ เอ็ม ไอ ซี หรือ Myanmar Investment Commission ที่จะมีประโยชน์อย่างมากทั้งในเรื่องของผลประโยชน์การยกเว้นภาษีสำหรับบริษัทใหม่ และเรื่องการนำเงินออกนอกประเทศอย่างถูกกฎหมาย ทั้งในส่วนของกำไรและกรณีเลิกกิจการ ขั้นตอนคือนักลงทุนต้องเข้ามาซื้อชุดเอกสารในสำนักงาน ราคาประมาณ ห้าพัน จาร์ด และนำไปกรอกพร้อมยื่นเอกสารให้ครบ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำมาพิจารณาเบื้องต้น เพื่อออกใบอนุญาตชั่วคราว จากนั้นผู้ประกอบการต้องนำใบอนุญาตชั่วคราว ไปเปิดบัญชีกับธนาคารท้องถิ่น และโอนเงินทุนจดทะเบียนเข้ามาในบัญชี ขั้นต่ำ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาก็ให้นำหลักฐานการเงินกลับมายื่นที่ เอ็ม ไอ ซี เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลทั้งหมดไปพิจารณาให้อีกครั้งเป็นรายกรณี โดยประสานงานกับกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ สามถึงหก เดือน ก่อนจะออกใบอนุญาตให้นักลงทุนว่าสามารถเข้ามาประกอบการในพม่าได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามการจดทะเบียนบริษัทมีข้อจำกัดว่านักลงทุนต่างชาติไม่สามารถเข้ามาเป็นผู้ขายหรือผู้กระจายสินค้าเองได้ แต่ต้องจดทะเบียนในรูปแบบบริษัท service เพื่อเข้ามาโปรโมทและจัดการสินค้าเท่านั้น โดยผู้ประกอบการต่างชาติต้องมีหุ้นส่วนเป็นคนท้องถิ่นเพื่อช่วยกระจายสินค้าให้
ถามว่าเป็นเรื่องข้อจำกัดไหมก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะฮะสำหรับการทำธุรกิจที่นี่ แต่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราได้หา partner ที่เขาจะมาช่วยเราในส่วนนี้ ก็เราก็ยังสามารถทำธุรกิจต่อเนื่องได้อยู่นะครับ ปีแรกเนี่ย เรามาหาข้อมูลนะฮะแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำแต่หลังจากนี้เราเริ่มรู้แนวทางแล้วแล้วคาดว่าปีหน้าเนี่ยพอเข้า เอ ซี เนี่ยเราจะประสบความสำเร็จครับ
การหาหุ้นส่วนเป็นคนท้องถิ่นนักลงทุนไทยก็สามารถขอคำปรึกษาได้ทั้งจากตัวแทนธนาคารจากประเทศไทย หรือสามารถนำข้อมูลไปให้สถานทูตไทยในย่างกุ้ง ช่วยคัดกรองหาหุ้นส่วนที่ไม่มีประวัติเสียให้ได้ และแม้ว่าการเข้ามาทำธุรกิจในประเทศพม่านะคะ จะมีข้อจำกัดหลายอย่างด้วยการพัฒนาที่ค่อนข้างระมัดระวังของประเทศนี้ แต่ทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ยินดีต้อนรับนักลงทุนที่เข้ามา เพียงแต่ขอให้เข้ามาเจรจา เพื่อพิจารณาและอำนวยความสะดวกเป็นรายกรณีไปค่ะ โสธิดาชวิจิตรข่าวสามมิติรายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
ติดตามพฤติกรรมผู้บริโภคและช่องว่างในตลาดพม่าที่นักลงทุนไทยยังเข้าถึงได้รวมถึงช่วงเวลาทองที่เอกอัครราชทูตไทยแนะนำให้คนไทยไปลงทุนที่พม่าในข่าวตอนที่สองพรุ่งนี้นะครับ